กันนภัทรอัปเดตหัวใจหลังเลิกกับมารีเบรินเนอร์ บอกเคยทักหาแต่อีกฝ่ายกลับทำยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ กันนภัทรอินใจเอื้อเผยถึงสภาพจิตใจในปัจจุบันหลังได้เลิกลากับมารีเบรินเนอร์ค่ะ ว่าตอนนี้ดีขึ้นมาก ส่วนตัวเองก็ยังโสดเหมือนเดิมยังไม่มีใครค่ะ ส่วนเรื่องที่ลือกันว่ามารีมีแฟนใหม่แล้วนั้น กันบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย โดยหนุ่มกันได้บอกว่าเขามีแฟนใหม่แล้วหรือครับ จริงเหรอไม่เกี่ยวครับ ก็ยินดีหลายเรื่องครับ แต่ไม่เกี่ยวกับมารี อย่าโยงเลย พอแล้วครับ สัพเพสัตตา ช่วงนี้ขออยู่คนเดียวก่อนดีกว่า อยู่คนเดียวแฮปปี้กว่า เมื่อถามว่ากับมารีทุกวันนี้กลับมาคุยกันได้ปกติแล้วหรือยัง ก็ยังนะครับ หนุ่มกันบอกคือผมคุยได้ แต่เขาน่าจะยังไม่อยากคุย เคยทักหามีส่งไปบ้าง เขาอ่านแต่เขาไม่ตอบ ส่งไปยินดีด้วยที่เขาแข่งรถชนะ ก็ยังหวังดีเสมอ เขารับรู้ไหมไม่แน่ใจครับ เขารู้แหละ แต่จริงๆมันคงต้องใช้เวลา คนบางคนใช้เวลาไม่เท่ากันครับ ผมเองก็พร้อมเป็นเพื่อน เป็นพี่ ช่องวันเหมือนเดิม ต้องทำงานด้วยกันค่ะ